ต้นไม้เองก็อยู่ด้วยกันเยอะแยะแต่เขาไม่วุ่นวายกัน
ครับ
เขาก็มีสมาธิซึ่งกันและกัน
ครับ
ไม่ว่าเท่าวันไม่ว่าอะไรรู้สึกก็ไม่รังแกซึ่งกันและกันอันนี้ก็เป็นธรรมะอยู่หมู่มากได้ยังไง
เอื้อเฟื้อกัน ครับ
ใช่ไหมคนอยู่หมู่มากทะเลาะกันแต่ต้นไม้อยู่หมู่มากไม่ทะเลาะกัน
ดียิ่งดี
เราก็ไม่เคยเห็นต้นไม้ด่ากันเลยนะ
ครับ
ทั้งนั้นเราอยู่ต้นไม้ต้นไม้ไม่เคยด่าเรา
ครับ
ไม่ได้ดี
ครับ
ท่านพุทธเจ้าท่านจะมองเห็นว่าสิ่งที่ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันก็คือธรรมชาติต้นไม้นี่แหละ
โอ้ท่านเป็นคนรักธรรมชาติรักป่ามากที่สุดเลยหวงใครไปแตะต้องไม่ได้เลยครับท่านจะรักมากที่สุดคือป่าไม้หน้าแล้งเนี่ยครับน้ำจะไม่มีต้นไม้จะแห้งท่านต้องไปหาเอารถกระบะ ไปบรรทุกน้ำใส่ถัง 1,000 ลิตรมารถก็วันเป็นวันแล้วแต่วันไหนถ้าดูสภาพแดดร้อนก็รอให้แดดมันคลายร้อนก่อน รถน้ำที่เมื่อเช้านะไปดูดน้ำก็สะดวกขึ้นครับใช้งานได้เยอะเลยหนึ่งก็ไปดูดน้ำแล้วก็มาลดต้นไม้ ครับตามข้างทางขึ้นมาวัด แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะรดต้นไม้เสร็จแล้วก็มาล้างถนนทำให้ถนนสะอาดขึ้นพ่อเยือนนี้คือยิ้มเลยดีใจเลยแหละ ได้รดน้ำมาใช้แค่2 คนครับคนหนึ่งค่อยถือสายไปสายมาครับนมัสการหลวงพ่อลงกฎและขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยครับที่มีลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันเนาะร่วมที่เอารถ น้ำมามอบถวายหลวงพ่อเยื้อนวัดเขาศาลาทำให้วัดเขาศาลานี้ เหมือนกับ มีพลังมากขึ้นครับได้น้ำคือจุดสำคัญคือน้ำครับ ได้น้ำแล้วก็ต้นไม้ก็สดชื่นเขียว ขจีครับถูกใจหลวงพ่อเยื้อนเลย ครับอนุโมทนาสาธุครับกับลูกศิษย์หลวงพ่ออลงกตทุกท่านทุกคนครับ อนุโมทนาสาธุขอบพระคุณครับ